Awesome. Awesome. Thanks. Thanks.
เห็นละเห็นละ
เอาแล้วครับจังหวะนี้นะ Beerja เห็นนะครับ Beerja เลยจัดการสักหนึ่งตัวนะครับตีนี้นะฮะโอ้เรียบร้อยครับ
มันบัจับว่ะ
เรียบร้อยแล้วนะ Beerja ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ที่แรกว่าจะรอเพื่อนนะฮะให้เพื่อนชุบนะครับเลย
Awesome. Awesome.
Beerja ตัดสินใจยิงซะเลย
บางทีมันน่าจะเข้าบ้านมันแล้วเพื่อน อยู่ไหนวะ
Watch out!
โอ้โหเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมนะฮะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ
ตาย